สวัสดีครับตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับนี่คลิปนี้ยังอยู่นี่นะครับฮอสเกลนะครับ GPS นะครับอันนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการเรียกกลับบ้านนะครับ Return to Home ของมันไปง่ายๆเลยนี่นะครับโหมด GPS นะเดี๋ยวขึ้นมือเดียวให้ดูนะรอรอบมันก่อนค่อยๆดันขึ้นนะครับแล้วรอนี่นะง่ายจัดเห็นไหมรอยอยู่ตรงนู้นนะนี่เห็นไหมปุ่มนี้ Home GPS สาม ดี ผมตัด Home นะครับปึ๊บเดี๋ยวลำมันจะลอยขึ้นมาหน่อยนึงนะเมื่อกี้เราขึ้นประมาณนี้นะเดี๋ยวดูนะมาแล้วปึ๊บตอนลงก็ช้าหน่อยนะเห็นป่ะกลับลำมาอ่าถ้าแบตเตอรี่จะหมดนะครับแนะนำให้ลงเองนะครับนี่อันนี้ให้ดูว่ามันลงมาเองแต่มันลงมาเสร็จปุ๊บมันไม่ดับมอเตอร์นะพอมันแตะพื้นเราต้อง stop ตรงนี้นะครับเนี่ยปุ่ม stop run ตรงนี้ซ้ายนะครับเนี่ยค่อยๆลงมาแล้วนะครับผมไม่ได้บังคับนะดูนะครับเขาจะค่อยๆโรยตัวลงมานะครับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีตัว vision ข้างล่างนะแต่ก็คืออยู่ในรัศมีใกล้ๆกันนะครับคลาดเคลื่อนเมตรเมตรเมตรกว่าได้แต่ตอนลงอย่าลืมนะครับต้องนี่โยกให้มันมันจะแตะพื้นแล้วดูนะมันจะแตะพื้นแล้วปื๊ดผมให้ดูใกล้ๆเห็นไหมมันไม่ดับนะเรา off ด้วยเห็นไหม off ตรงนี้จบนี่ง่ายๆสนใจสอบถามได้เลยครับตั้มโมเตอร์ช็อปศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด